หมายเลขหนึ่ง
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ จะเปิดให้ผู้มีสิทธิ์ซื้อจองล่วงหน้าทำรายการสลากซื้องวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ และสลากจองล่วงหน้านะคะ งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ
หมายเลขต่อไปนะคะหมายเลขสอง
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ได้รับรางวัลรัฐวิสาหกิจดีเด่น เอส โอ อี Award ค่ะ สอง รางวัลนะคะ ได้แก่รางวัลการพัฒนาสู่รัฐวิสาหกิจยั่งยืน และรางวัลชมเชยประเภทรางวัลความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมดีเด่น ด้านความคิดสร้างสรรค์ค่ะ
หมายเลขสาม
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ขอเตือนพี่น้องประชาชน ระวังมิจฉาชีพนะคะ แอบอ้างชื่อผู้บริหาร หรือดัดแปลงภาพด้วย เอ ไอ ค่ะ เผยแพร่บน ติ๊กต็อก นะคะ หลอกลวงว่ามีเลขเด็ด ทั้งหมดเป็นการหลอกลวงทั้งสิ้นค่ะ
หมายเลขสี่
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอแจ้งข้อมูลการจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาล หก หลักแบบดิจิตอลนะคะ งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ จำหน่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังจำนวน ยี่สิบเจ็ด ล้านฉบับค่ะ มีตัวแทนจำหน่ายจำนวน สี่หมื่นห้าพัน ราย
หมายเลขห้า
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เตือนผู้ขายสลากไม่ขายสลากแก่ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี และไม่ควรให้เด็กหรือเยาวชนนะคะ เข้าถึงการเสี่ยงโชคไม่ว่ารูปแบบใด รวมถึงไม่ขายสลากในสถานศึกษา หรือบริเวณใกล้เคียงค่ะ
หมายเลขหก
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดบริการให้คำปรึกษาสำหรับผู้มีความเสี่ยงเสพติดการซื้อสลาก โดยสามารถทำแบบประเมินความเสี่ยงเบื้องต้นได้ที่เว็บไซต์สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล และรับคำปรึกษาผ่านศูนย์ จี โอ Call Center โทร ศูนย์ สอง ห้า สอง แปด เก้า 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 กด เก้า ในวันและเวลาทำการตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ
หมายเลขเจ็ด
ขอให้ประชาชนที่จะซื้อสลากร่วมกันสังเกตสลากกินแบ่งรัฐบาล หก หลักแบบใบ หากมีการประทับตาโครงการจำหน่ายสลาก แปดสิบ จะต้องจำหน่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเท่านั้น โดยผู้ซื้อจะได้สลากใบจริงและสลากในรูปแบบดิจิทัลครับ
หมายเลขแปด
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดให้บริการจ่ายเงินรางวัล Drive to Service สำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาล หก หลักแบบใบและแบบดิจิทัล และสลากการกุศล เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกาไม่หยุดพักเที่ยงครับ
หมายเลขเก้า
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดให้ลงทะเบียนจองคิวเพื่อขอรับเงินรางวัลสลากงวดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ผ่านเว็บไซต์สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล แอปพลิเคชัน จี แอล โอ Lottery Official โดยเริ่มจองได้ตั้งแต่วันนี้ สิบแปด สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปครับ
หมายเลขศูนย์ เจ้าหน้าที่ได้แสดงลูกบอลหมายเลขเป็นที่ครบถ้วนถูกต้องทุกหลักแล้วนะคะ จากนั้นจะทำการหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะนำลูกยางหมายเลขประจำหลักอุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง หลักที่สอง หลักที่สาม หลักที่สี่ หลักที่ห้า และหลักที่หกเข้าใส่ในภาชนะพลาสติกทรงกลม จากนั้นเจ้าหน้าที่จะทำการหมุนภาชนะเพื่อให้ลูกยางหมายเลขคละกันค่ะ เพื่อให้ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลัก ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขหน้าสามตัวสองครั้ง ซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ สี่พัน บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง ใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สองและหลักที่สามนะคะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งค่ะโดยเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะเมื่อประธานกรรมการเห็นว่าคละกันดีแล้วจะกดออกสัญญาณเพื่อให้กรรมการออกรางวัลยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับด้านหน้านะคะจากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำลูกบอลที่ได้มาเปิดตลับทึบแสงเพื่อแสดงหมายเลขต่อไปค่ะพร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก เก้าหนึ่งเจ็ด เก้าหนึ่งเจ็ดฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกเก้าหนึ่งเจ็ด ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองหลักที่ห้าและหลักที่หกนะคะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง เลขที่ออก หนึ่งเก้าห้า หนึ่งเก้าห้าฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกหนึ่งเก้าห้า รางวัลเลขหน้าสามตัวออกไปครบแล้วสองครั้งค่ะต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้งเงินรางวัลรางวัลละ สี่พัน บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองหลักที่ห้าและหลักที่หกนะคะออกรางวัลเลขหน้าขออภัยค่ะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งค่ะ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก สี่ศูนย์แปด สี่ศูนย์แปดฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกสี่ศูนย์แปด ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดนะคะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองหลักที่สามและหลักที่สี่นะคะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง เลขที่ออก ศูนย์สี่หนึ่ง ศูนย์สี่หนึ่งฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกศูนย์สี่หนึ่ง รางวัลเลขท้ายสามตัวออกไปครบแล้วสองครั้งค่ะต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้งซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ สองพัน บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งและหลักที่สี่นะคะออกรางวัลเลขท้ายสองตัวผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะหลักหน่วยนะคะเป็นผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินค่ะคุณโสพลพิมพ์ปราโมทผู้อำนวยการสำนักตรวจสอบโครงการขนาดใหญ่นะคะและหลักสิบนะคะได้แก่คุณเจนวิทย์มุสิกรัตน์ค่ะรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สายงานบัญชีและการเงินบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนค่ะพร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เลขที่ออก สี่แปด สี่แปดฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเลขที่ออกสี่แปด รางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้ายสามตัวพร้อมด้วยรางวัลเลขท้ายสองตัวออกไปครบแล้วค่ะต่อไปจะทำการออกรางวัลที่หนึ่งเงินรางวัลรางวัลละหกล้านบาท รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมีสองรางวัลเงินรางวัลรางวัลละหนึ่งแสนบาทค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่หนึ่ง ขณะนี้นะคะลูกบอลหมายเลขทั้งหกหลักตกลงในที่รองรับเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใสไปรับลูกบอลหมายเลขจากประธานกรรมการค่ะ และเมื่อได้ลูกบอลครบทั้งหกลูกแล้วนะคะท่านประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่าซึ่งแยกไว้ต่างหากค่ะจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะทำการหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ปัจจุบันนะคะมีการหลอกลวงเกี่ยวกับการซื้อขายสลากมากมายค่ะเช่นอ้างว่ามีเลขหลุดจากสำนักงานหรือการหลอกลวงบอกใบ้เลขเด็ดผ่านจดหมายหลอกลวงหรือสื่อสังคมออนไลน์รวมถึงการแอบอ้างว่าสามารถจัดสรรสลากให้นำไปจำหน่ายได้นะคะ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้ที่ศูนย์ เจ โอ โอ Call Center ค่ะโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า สอง แปด เก้า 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 ค่ะ สำนักงานขอเตือนประชาชนนะคะผู้ซื้อสลากใช้ความระมัดระวังในการซื้อสลากผ่านช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ตู้จำหน่ายสลากอัตโนมัติหรือตู้จำหน่ายสินค้าค่ะอาจเป็นการเข้าข่ายการเล่นการพนันนะคะหรือสนับสนุนให้มีการเล่นพนันได้ค่ะนอกจากท่านจะไม่ได้รับสลากฉบับจริงไว้ในครอบครองนะคะส่งผลให้เมื่อถูกรางวัลจะไม่สามารถขึ้นเงินรางวัลได้ค่ะ ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการซึ่งในวันนี้นะคะได้รับเกียรติจากคุณสุริยาวงศ์ธนีค่ะรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการองค์การสุรากรมสรรพสามิตนะคะจะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลักค่ะว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใดเสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับก่อนหลังนะคะแล้วนำลูกบอลหมายเลขที่ได้ไปไว้ที่หลักของตนเองค่ะท่านประธานเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วค่ะได้หมายเลขสี่ค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อยนะคะผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินค่ะคุณโสพลพิมพ์ปราโมทผู้อำนวยการสำนักตรวจสอบโครงการขนาดใหญ่จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับแรกค่ะ ได้ลูกบอลประจำหลักร้อยค่ะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่แล้วนะคะได้หมายเลขห้าค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบนะคะเป็นผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยค่ะคุณธนรสขันธสรเจ้าพนักงานปกครองชำนาญการพิเศษส่วนงานนิติการสำนักการสอบสวนและนิติการค่ะจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป ได้หมายเลขประจำหลักสิบนะคะท่านประธานกรรมการได้เสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่แล้วนะคะได้หมายเลขหกค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วยค่ะดร.นำโชคโสมาภาค่ะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการนวัตกรรมแห่งชาติสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนค่ะจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป ได้ลูกบอลประจำหลักหน่วยค่ะ ท่านประธานได้เสี่ยงหยิบลูกบอลขึ้นมาใหม่แล้วนะคะได้หมายเลขหนึ่งค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักแสนคุณเจนวิทย์มุสิกรัตน์ค่ะรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สายงานบัญชีและการเงินบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนค่ะจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป ได้ลูกบอลประจำหลักแสนค่ะ ท่านประธานกรรมการได้เสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่แล้วนะคะได้หมายเลขสามค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักพันเป็นผู้แทนภาคประชาชนค่ะคุณรังสีมาวงบางชวดข้าราชการบำนาญนะคะจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไปค่ะ ได้ลูกบอลประจำหลักพันนะคะและ ท่านสุดท้ายนะคะกรรมการออกรางวัลหมายเลขสองค่ะ เป็นผู้แทนกรรมการรางวัลหมายเลขสองนะคะประจำหลักหมื่นค่ะผู้แทนกระทรวงการคลังนะคะคุณสิริวัลอินไทยวงศ์ค่ะผู้อำนวยการสำนักบริหารทรัพยากรบุคคลสำนักงานปลัดกระทรวงการคลังค่ะจะเปิดช่องให้ลูกบอลตกลงเป็นท่านสุดท้ายค่ะ ได้ลูกบอลประจำหลักหมื่นค่ะ เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้งหกท่านได้เสี่ยงลูกบอลครบแล้วนะคะต่อไปเจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในเพื่อแสดงให้ผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ ขณะนี้นะคะพร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วค่ะ รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เลขที่ออก หนึ่งเจ็ดสี่หกสองเก้า หนึ่งเจ็ดสี่หกสองเก้าฟังอีกครั้งค่ะรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเลขที่ออกหนึ่งเจ็ดสี่หกสองเก้าโดยที่รางวัลที่หนึ่งมีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองรางวัลค่ะเลขที่ถูกรางวัลคือหนึ่งเจ็ดสี่หกสองแปด หนึ่งเจ็ดสี่หกสองแปดและหนึ่งเจ็ดสี่หกสามศูนย์ หนึ่งเจ็ดสี่หกสามศูนย์ สำหรับผลรางวัลของสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลขสามหลักนะคะซึ่งมาจากผลรางวัลที่หนึ่งและรางวัลเลขท้ายสองตัวของสลากกินแบ่งรัฐบาลหกหลักงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้ามีดังต่อไปนี้ค่ะ รางวัลสามตรงนะคะจำนวนหนึ่งหมายเลขค่ะได้แก่หมายเลขหกสองเก้านะคะโดยที่มีเงินรางวัลทั้งสิ้น สามพันเจ็ดสิบสาม บาทค่ะ รางวัลสามสลับหลักนะคะมีห้าหมายเลขค่ะได้แก่หมายเลขสองหกเก้า สองหกเก้าหมายเลขสองเก้าหก สองเก้าหกหมายเลขหกเก้าสอง หกเก้าสองหมายเลขเก้าสองหก เก้าสองหกและหมายเลขเก้าหกสอง เก้าหกสองนะคะซึ่งมีเงินรางวัล ห หกร้อยสามสิบเจ็ด บาทค่ะ รางวัลสองตรงนะคะหนึ่งหมายเลขค่ะได้แก่หมายเลขสี่แปดสี่แปดเงินรางวัลนะคะห้าร้อยแปดสิบสามบาทค่ะ ต่อไปนะคะจะทำการออกรางวัลพิเศษของสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลขสามหลักนะคะจำนวนหนึ่งรางวัลค่ะโดยประธานกรรมการจะเสี่ยงจับหมายเลขกรรมการขึ้นมาหนึ่งท่านนะคะ ว่ากรรมการจากกรรมการที่เหลืออีกสามท่านนะคะว่ากรรมการท่านใดจะเป็นผู้ออกรางวัลพิเศษของสลากกินแบ่งรัฐบาล ตัวเลขสามหลักค่ะ ท่านประธานกรรมการได้เสี่ยงจับขึ้นมาแล้วนะคะได้หมายเลขสามค่ะกรรมการออกรางวัล หมายเลขสามนะคะได้แก่คุณปารเมศคงรอดค่ะผู้บัญชาการเรือนจำอำเภอพลนะคะจะทำการออกรางวัลพิเศษโดยใช้อุปกรณ์ออกรางวัลนนทรีหนึ่งร่วมกับ วงล้อออกรางวัลค่ะในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะคะรางวัล